สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะในช่วงที่เมฆหมอกลงจะจัดโดยเฉพาะในพื้นที่สูงตามยอดดอยหรือว่ายอดเขานะคะ จะเป็นภาพที่สวยอีกภาพหนึ่งเลยละค่ะ และวันนี้รายการสอนศิลป์จะได้นำเสนอการเขียนภาพนั้นให้ได้ชมนะคะ ส่วนวิทยากรในวันนี้ก็คืออาจารย์วันชัยผลอินค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้นะคะอาจารย์จะได้นำเสนอการเขียนภาพโดยใช้ภาพถ่ายจากภาพนี้โดยคุณดวงดาวสุวรรณรังสีนะคะ แต่อาจารย์คะภาพนี้มองเห็นหมอกไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ
ครับ เนื่องจากที่ผมเลือกภาพนี้เพราะว่าองค์ประกอบสวยของภาพนะครับ สวยก็แต่ผมจะมีเทคนิคในการเขียนสีน้ำนะครับ ที่ทำให้ หมอกดูชัดเจนเป็นทะเลหมอกนะครับ มีความนุ่มนวลนะครับ
ค่ะคล้ายๆกับว่าเป็นการใช้เทคนิคเพื่อที่จะเพิ่มหมอกในภาพให้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
อาจารย์วันชัยใช้พู่กันขนาดใหญ่ระบายน้ำบนกระดาษให้เปียกพอหมาดบริเวณที่ตั้งใจจะให้เป็นพื้นฟ้าเพื่อลงสีด้วยเทคนิคเปียกบนเปียก และใช้พู่กันระบายสีบรรยากาศโทนน้ำเงินดำโดยผสมน้ำ3ส่วนต่อสี1ส่วนเพื่อให้ได้สีที่เจือจางในการระบายเมฆที่ลอยอยู่จากนั้นจึงเอียงกรอบภาพให้สีไหลเกิดเป็นกลุ่มเมฆและระบายเน้นสีเดิมที่เส้นขอบฟ้าอีกครั้งโดยสีที่ใช้ในการระบายอาจารย์วันชัยจะผสมล่วงหน้าเอาไว้ทั้งหมดเพื่อป้องกันการขาดความต่อเนื่องจากการผสมสีขณะวาดภาพ
ขอแนะนำให้เปียกเลยครับ เพราะว่าเวลาเราเขียนบรรยากาศด้านหลังของภาพ เราต้องอาศัยที่กระดาษเปียก แล้วก็เอาสีหยอดลงไปแล้วใช้เอียง ใช้วิธีการเอียงครับ เอียงให้สีเขาไหลออกมาเอง มันจะทำให้ภาพเป็นไม่มีเป็นรอยฝีแปรงของพู่กันทำให้ภาพนุ่มนวลมากขึ้น
เมื่อสีท้องฟ้าแห้งอาจารย์วันชัยจึงใช้ฟองน้ำที่ฉีกเป็นก้อนขนาดเล็กแตะสีเขียวปนเหลืองกดสีสร้างรูปทรงของภูเขาโดยลงน้ำหนักมือเพื่อให้ได้สีอ่อนเข้มสลับกับการเว้นเนื้อกระดาษบางส่วนซึ่งรูพรุนของฟองน้ำจะช่วยทำให้สีที่กดลงไปมีน้ำหนักที่แตกต่างกันดูคล้ายต้นไม้น้อยใหญ่ที่เบียดเสียดกันขึ้นบนยอดเขาสูง เมื่อได้รูปทรงของภูเขาแล้วจึงใช้พู่กันปาดน้ำเพื่อไล่สีให้จางลงเป็นกลุ่มหมอกที่ลอยอยู่รอบๆภูเขาและใช้พู่กันระบายสีเดิมสร้างทะเลหมอกที่ลอยไกลออกไปทางขวาของยอดเขา
จังหวะช่วงแรกเนี่ยควรจะเป็นปริมาณที่เปียกมากสักนิดหนึ่งคือน้ำมากสักนิดหนึ่งเพื่อจะได้ให้ทั่วและเขียนได้ไวขึ้น
ค่ะ
พอจังหวะที่2เนี่ยเหมือนกับรองพื้นไปแล้วที่เป็นสีครั้งแรกนะครับพอจังหวะที่2ปุ๊บเนี่ยเราใช้เนื้อสีที่ข้นๆเลย
ค่ะ
เพื่อเราไม่ต้องการให้สีมันวิ่งไปได้ไกล
อาจารย์วันชัยใช้ฟองน้ำแตะสีสร้างรูปทรงของภูเขาซ้อนขึ้นมาในระยะหน้าอีกหนึ่งลูกด้วยน้ำหนักสีที่เข้มขึ้นพร้อมทั้งใช้พู่กันปาดน้ำเพื่อจืดจางสีให้เกิดเป็นริ้วหมอกที่ลอยอยู่รอบๆยอดเขา และใช้วิธีเดียวกันสร้างรูปทรงของภูเขาลูกที่3โดยเน้นน้ำหนักสีเข้มที่ส่วนยอดของภูเขาเพื่อผลักระยะให้ภูเขาทั้ง3แยกห่างออกจากกัน
พอเกิดระยะหน้าปุ๊บเนี่ยเราต้องใช้ความข้นของสีเลยครับพอเราจุ่มไปปุ๊บเนี่ย สีไม่สามารถที่จะหยดลงได้เลยแสดงว่าความข้นมันมีอยู่ที่ฟองน้ำแล้วก็ใช้วิธีจ้ำลงไปกด นะครับกดลงไปกดลงไปให้เกิดเป็นภาพ
อาจารย์วันชัยใช้พู่กันเติมทิวเขาระยะไกลท่ามกลางทะเลหมอกที่ด้านขวาของภาพ แล้วจึงกลับมาใช้ฟองน้ำกดสีภูเขาระยะหน้า ด้วยน้ำหนักสีที่เข้มที่สุด สลับกับการถูฟองน้ำให้เกิดพื้นผิวที่ต่างออกไป ไล่มาที่ระยะหน้า ซึ่งอาจารย์วันชัยบอกว่าในระยะหน้าแม้จะต้องสร้างระยะโดยใช้สีเข้ม แต่ควรทำในขณะที่กระดาษยังหมาด เพื่อไม่ให้สีคมชัดและดูแข็งจนเกินไป ก่อนจะใช้ด้ามพู่กันขูดสีสร้างรูปทรงของต้นหญ้าเพื่อตกแต่งภาพ
สำหรับภาพนี้นะคะท่านผู้ชมมากกว่า80%นะคะเป็นเรื่องของเทคนิคมากกว่าการระบายนะคะอาจารย์
ครับผมครับเพราะว่าการเขียนภาพเทคนิคเขียนภาพที่มีหมอกลงนะครับบรรยากาศหมอกลงขนาดนี้นะครับเราต้องรู้จังหวะนะครับจังหวะการของกระดาษนะครับมีความเปียกของกระดาษแล้วก็หมาดรวมทั้งปริมาณของสีครับ
ค่ะ ค่ะต้องเข้าใจลักษณะของกระดาษด้วยนะคะส่วนวันพรุ่งนี้อาจารย์วันชัยยังอยู่กับเราค่ะและจะนำเสนอการเขียนภาพคล้ายๆแบบนี้เพียงแต่ว่าจะมีลำธารเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะส่วนวันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์วันชัยมากๆเลยขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ